เริ่ม
วันนี้เราจะมาส่งงาน All New สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน กันนะครับ ปากซีสี่ดูที่จะวิ่งเป็นไง จับ GPS ด้วย เท่าไหร่ โอ้โหเป็นไงครับ
ดูครับความเร็ว สองร้อยยี่สิบห้า ขึ้นเร็วๆเลยครับ
ไง โคตรเร็ว เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้า โอเค
โอ้ กล้องจับแทบไม่ทัน
โอเคครับสำหรับ step นี้ เป็นไงบ้างครับ วิ่ง สองร้อยยี่สิบห้า จับ GPS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำอะไรเพิ่มไปบ้างสำหรับคันนี้ อ่า นี่ครับคันนี้เป็นเทอร์โบซี่ซี่ที่ใส่ไปตั้งแต่รอบก่อนนะครับ และลูกค้าได้มาเพิ่ม มาเพิ่มระบบน้ำมัน ส่วนท้าย แล้วก็แคมนะครับ แล้วก็จูนเก็บใหม่ ที่จะอยากได้ความเร็วที่เท่าเดิม แต่ว่าระยะการยืดอะเร็วกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ครับผม ดูครับ เทอร์โบลูกนี้ใส่ไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดือนธันวายังใช้ลูกเดิมอยู่ ยังไม่มีการพังนะครับ ลูกเดียว เทอร์โบ
ครับผม
ฟาซีซีของทางร้าน แล้วก็ระบบน้ำมัน เป็นของ เอ็น วาย บี นะครับผม ครับ แช่ได้ยาวๆ ไม่พัง รับประกันการันตีจบแน่นอนครับ สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม ที่จะทำคลิปต่อไป สำหรับทางร้านจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ สองพัน ยี่สิบ เครื่อง สามพัน นะครับ ขอบคุณครับ